สวัสดีครับผม แฟนคลับแฟนเพจ FC ทุกคนทุกคน วันนี้ก็เป็นมื้อวันที่ 12 เดือนกันยายน พ.ศ. 2565 ครับ นี่ที่แฟนเพจแฟนคลับ เห็นเย็นจากงานอยู่ที่นะครับเนาะ ฮั้วเฉ่าเย่า นั่นนะครับเนาะ อยู่จังหวัดยโสธรนะครับเนาะ อยู่โรงพยาบาล FC หลายๆคนก็คือสิฮู้อยู่เนาะครับเนาะ ว่าฮั้วเฉ่าเย่ามาโรงพยาบาล ให้ก็สิแจ้งข่าวให้แฟนเพจแฟนคลับได้รับทราบอีกเทื่อหนึ่งนะครับเนาะ รับทราบพร้อมๆกันนะครับ คือฮั้วเฉ่าเย่ามาโรงพยาบาล ฮั้วเฉ่าเย่าเป็นลม เป็นลมชักเนาะครับ อยู่ดีๆก็เป็นลมชักเนาะครับผม อันนี้มากลางดึก มาหาหมอกลางดึกครับผม มาจังหวัดยโสเลยเนาะครับเนาะ 1169 ครับ รถไปรับอยู่พุ้นนะครับ ถึงบ้าน กลับบ้านเนาะครับเนาะ มาหาหมอ หมอก็ตรวจเช็คร่างกายแล้วว่าเป็นลมชัก รักษาได้แต่ว่าต้องผ่าตัด กำหนดผ่าตัดแล้วนะครับเนาะ กำหนดผ่าตัด วันพุธเวลา 9 โมงครับผม โกนหัวหมดเนาะครับเนาะ ผ่าตัดหัวนะครับ โกนหัวเบิด ตอนนี้ก็แจ้งข่าวให้แฟนคลับแฟนเพจ หรือว่า FC ของฮั้วเฉ่าเย่ารับทราบพร้อมๆกันเนาะครับเนาะ สิว่าหายไปไส เพิ่นสิว่า FC หลายๆคนก็คือสิฮู้อยู่เนาะครับเนาะ บ่ต้องเป็นห่วงนะครับเด้อ หมอเพิ่นว่ารักษาได้ครับผม หายขาดแน่นอน ถ้าบ่รักษาก็อันตรายเนาะครับเนาะ เวลาขับรถไปหั้นไปนี่ คือว่าลงน้ำ เฮ็ดกิจกรรมเฮ็ดหยังต่างๆ นะครับผม ถ้าบ่รักษาก็อันตราย อันตรายถึงชีวิตได้เนาะครับเนาะ ถ้าเราบ่รักษาก็ได้ ก็เลยนี่แหละครับ ทำตามที่หมอเพิ่นแนะนำมาเนาะครับเนาะ ให้รักษา เซา 100% ครับผม นี่ก็เป็นบรรยากาศอยู่ในตัวเมืองจังหวัดยโสธร ตอนนี้ผมก็ถ่ายทำอยู่ ผมยืนอยู่หน้าโรงพยาบาลนะครับ ตรงนี้ก็เป็นปั้นจั่นเนาะครับเนาะ เพิ่นก่อสร้างครับตรงนี้ อยู่ตรงข้ามกับโรงพยาบาลนะครับ ว่าภายในโรงพยาบาลเพิ่นบ่ให้ถ่ายทำนะครับเนาะ ถ่ายทำทางนอกได้อยู่ แฟนเพจแฟนคลับคืออยากมาเยี่ยมก็บ่จำเป็นต้องมาก็ได้นะครับเด้อ ขอบคุณหลายๆครับ แฟนคลับแฟนเพจ FC ที่เป็นห่วง เป็นใยเนาะครับเนาะ ที่ว่าบ่อยากให้ FC มาก็เพราะว่าโรงพยาบาลมาหลายก็สินั่นเนาะครับเนาะ ขึ้นมาเบิ่งยากนะครับผม ขึ้นมาเยี่ยมยากนะ บางทีหมอเพิ่นให้มาขึ้นมาทีละคนหนึ่ง ก็มาก็สิเสียความรู้สึกเนาะครับเนาะ มีเหตุการณ์อันไหนฮั้วเฉ่าเย่าก็สิรายงาน ตามลำดับเด้อครับเด้อ แต่ว่าผ่าตัดนี่ วันพุธเวลา 9 โมง ผ่าตัดเสร็จเรียบร้อยก็ มีอาการจั่งใดจั่งใดฮั้วเฉ่าเย่าก็สิรายงานให้ FC ได้รับรู้รับทราบพร้อมๆกันนะครับเนาะ หายดีแล้วฮั้วเฉ่าเย่าก็ไปหาถ่ายทำ เดินสายยาวเลยนะครับบัดนี้ รถฮั้วเฉ่าเย่าก็เตรียมไว้เรียบร้อยแล้วครับผม เทั้งเสริมแหนบเสริมหยังเสริมไว้เรียบร้อยนะครับเนาะ เสริมไว้แล้วก็คนก็มาป่วยครับ หลักเฮ็ดรถแล้วก็ยังคนครับ เฮ็ดคนแล้วแล้วแข็งแรงดีแล้วก็สิได้ตระเวนทั่วภาคอีสานให้แฟนๆ ได้รับเบิ่งรับชม รับรู้ราคางัวราคาควายพร้อมๆกันเนาะครับเนาะ สนใจคือเก่าครับผม รับส่งให้คือเก่า รถฮั้วเฉ่าเย่าก็แต่งแหนบแต่งหยังมาเรียบร้อยเนาะครับเนาะ เสริมแหนบเสริมหยังให้แข็งแรงขึ้นกว่าเก่านะครับ รถก็เตรียมพร้อมแล้วครับผม แต่ว่าคนก็ขออนุญาตคนครับ รักษาตัวก่อนจักอาทิตย์หนึ่งครับผม หมอเพิ่นว่าอาทิตย์หนึ่งก็แข็งแรงดีแล้วเนาะครับเนาะ ก็สิได้ไปถ่ายทำให้แฟนเพจแฟนคลับเบิ่งคือเก่าแหละครับผม ขอเวลาอีกอาทิตย์หนึ่งครับ คลิปนี้ก็จบไว้ส่ำนี้ครับผม เป็นจั่งใดฮั้วเฉ่าเย่าก็สิรายงานให้ FC ให้แฟนคลับรับทราบพร้อมๆกัน เป็นระยะเป็นระยะเนาะครับเนาะ คลิปนี้จบไว้ส่ำนี้แหละครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับผม